เฮ้ย นั่นมันพญานาคเจ็ดหัวนี่นา เฮ้ย เห็นแบบนี้อ่ะ แกล้งพ่อดีกว่า
อะไรมีน
หนูเจอพญานาคเจ็ดหัว
เจอพญานาคเจ็ดหัว <laughs> ตลกหรือเปล่ามีน ไม่มีหรอก
มีจริงพ่อ
พูดจริงเหรอมีนพ่อเกิดมาตั้งอายุเท่านี้ยังไม่เคยเจอเลยมึงเพิ่งเกิดมึงจะเจอได้ไง
หนูไม่ได้โกหกมันอยู่หลังบ้านตรงแม่น้ำเนี่ย
อยู่น้ำหลังบ้านเราเนี่ยเหรอว่าไปเรื่อยโกหกพ่อหรือเปล่าเด็กหรือแกะหรือเปล่ามึงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันจะหายไปก่อนแล้ว
เออเดี๋ยวไปรอพ่อก่อนไหน ไหนมีนโอ้ยรอพ่อก่อน
นี่ นั่นไงพ่อ
เฮ้ยพญานาคเจ็ดหัวเหรอเนี่ย
ใช่ไงพ่อ
ลอยมาในน้ำผุดผุดโผล่โผล่อยู่หลังบ้าน
ใช่
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วนู่นโอ้พญานาคจริงไอ้มีนมันจะไปไหนมานี่เลย
พ่อทำอะไรหนูไม่ได้หรอก